มาพ่อจ๋าแม่จ๋าจะเริ่มดูแลตัวเองวันที่1สครับผิวนี่
อืม แล้วแม่จ๋ามาสครับอะไรตอนเที่ยงเลยเนี่ย
แม่จ๋าก็เพิ่งตื่นไงเมื่อคืนตัดต่อคลิปดึกมากอุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
อืม ไหนดูสิ
กลิ่นหอมหอมไหม
อืมหอมมากเลย
หอมจริงด้วยดูสิเนื้อเนียนมากละเอียดมาก
หูละเอียดมากเลย
จริงเดี๋ยวทาผิวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะทาครีมกันแดดเพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ชัยปราการ
อืมใช่นะ
ก็จะสครับแบบนี้เลย ชุบ
โอ้
นี่
ทั้งสองข้างเลย
สองข้างแล้วก็ขาด้วย
แล้วทำไมแม่จ๋าไม่ทาข้างบนนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยข้างบนนี้มันออร่าแล้วแต่ข้างล่างตรงนี้สิมันโคตรคล้ำเลยเพราะว่าตากแดดไง
โอ้โดนแดดบ่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วแม่จ๋าสครับนานไหมเนี่ย
ประมาณ5 ถึง 10 นาที
อืมประมาณ 5 ถึง
โอ้ยดูสิพ่อจ๋าแม่จ๋าก็น่าจะเปลี่ยนชุดก่อนเนาะเป็นชุดสีขาวหมดเลย
10นาที <chuckles> เพิ่งตื่นเลยไง <chuckles>
แม่จ๋าจะล้างออกแล้ว
จะล้างออกแล้วเหรอ
ดูมือแม่จ๋าสิ
<laughs>
นี่มาพ่อจ๋าแม่จ๋ามาถ่ายใกล้ๆเลยนี่
โอ้ดูสิเนียนนุ่มเลย
เนียนไหม นุ่มไหมเออแม่จ๋าก็รู้สึกว่ามันนุ่มๆนะ
ใช่
ให้เห็นชัดๆว่าอันเนี้ยออร่าออร่าไหม แตกต่างกันไหมเนี่ยอะแตกต่างไหม
ใช่ <chuckles>
อันเนี้ยโคตรคล้ำอันเนี้ยโคตรออร่า
ใช่คนละสีเลย <chuckles>
ถ้าไม่ขัดนี่ไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ระหว่างแม่จ๋าแต่งตัวน้องวลิศก็ตื่นพอดีเลย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันโอเคไหมคะ ยิ้มหวานให้แม่จ๋าหน่อย เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะพ่อจ๋าไม่ว่างมาถ่ายให้เพราะว่าพ่อจ๋ากำลังไปทำความสะอาดรถแล้วก็เตรียมของ เดี๋ยวก็จะไปรับพี่สาวไปรับพี่ๆที่บ้านไปด้วยกันนะคะนี่แกะใหม่เลยนะทุกคนดูสิ นี่ต้องทาครีมกันแดดนะเพราะว่าสถานที่ที่เราไปนี่คือเป็นสถานที่ตกปลาค่ะ <laughs> ที่บอกว่าไปเที่ยวนี่คือไปเที่ยวตกปลานะคะทุกคนนี่โอ้โหดูเนื้อครีมสิป๊าด นี่ทาไปเลยค่ะ นี่ อะไรคะอะไรคะ เอาครีมเหรอคะน้องยังทาไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอน้องโตแล้วเดี๋ยวแม่ทาให้นะคะโอเคไหม โอเค
นี่น้องวาลิสนั่งรอในรถแล้วค่ะ น้องวาลิสยิ้มหวานหน่อยบายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เฮ้
ถึงแล้วอากาศร้อนมากทุกคนนี่คือหนองควายตกเขาเรียกว่าหนองควายตกเดี๋ยวเราไปตกปลามาถึงก็ตกปลาเลยนี่ทุกคน นี่ อากาศร้อนมาก